สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ ที่เห็นนี้ก็คือ ผักสลัดบัตเตอร์เฮดค่ะ ผักสลัดบัตเตอร์เฮดมีอายุ 28 วันแล้วนะคะกำลังห่อกำลังสวยทุกกระถางเลยค่ะ เนี่ย เหลืออีก 17 วันก็ตัดกินได้แล้วนะคะ สวยงามมากเหมือนดอกไม้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะพาไปดูวิธีการปลูกทุกขั้นตอนเลยนะคะตั้งแต่เพาะเมล็ด นะคะ ไปดูกันค่ะ จะเพาะประมาณ 15 เมล็ดค่ะ กระถาง 4 นิ้วนะคะ กระถางเล็กๆ ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางนะคะ เพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำ แล้วก็ใส่ดินปรุงปลูกลงไปด้านล่างเลยค่ะ ดินปรุงปลูกก็จะมีดินร่วน1ส่วน แกลบ1ส่วนขุยมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้นะคะ หลังจากนั้นก็วางดินพีชมอสลงไป ดินพีชมอสนี่จะเป็นดินละเอียดแล้วก็เป็นดินที่มีธาตุอาหารเยอะนะคะ เพื่อให้ เมล็ดบัตเตอร์เฮดงอกดียิ่งขึ้นค่ะ โรยเมล็ดบัตเตอร์เฮดลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยให้ดินพีชมอสทับเมล็ดผักบัตเตอร์เฮดค่ะ เกลี่ยเบาๆนะคะ ไม่ให้ลงลึกมาก เพราะว่าต้องการให้เมล็ดผักสลัดบัตเตอร์เฮดงอกเร็วยิ่งขึ้น หลังจากนั้นก็รดน้ำทุกวันนะคะ วันละ1ครั้งหรือ2ครั้งถ้าวันไหนอากาศแห้ง แล้วก็วางกระถางเพาะเมล็ดไว้ในร่มก่อนจนกว่าจะงอกนะคะ ผ่านไป7วันค่ะ เราไปดูกระถางกันนี่เห็นไหมคะ เมล็ดผักสลัดบัตเตอร์เฮดงอกแล้ว แม่มะลิซ้อนก็จะย้ายลงถาดหลุมพร้อมกับย้ายลงกระถาง6นิ้วค่ะ ใช้ช้อนควักต้นกล้าขึ้นนะคะ ก็จะย้ายต้นกล้าลงกระถาง 6 นิ้ว 3 กระถาง ส่วนที่เหลือก็ย้ายลงถาดหลุม เพราะว่ายังไม่มีความพร้อมทางด้านดินปรุงปลูกนะคะ ก็ย้ายลงถาดหลุมซะก่อน เพราะว่าก็ต้องเตรียมดินหลายกระถางเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็วางลงเลยนะคะ แล้วก็ฝัง นี่ ฝังต้นกล้าลงไปเลยค่ะ ให้เหลือโผล่ขึ้นมาเฉพาะใบ เลี้ยงของบัตเตอร์เฮดนะคะ ใบแท้ยังไม่แตกขึ้นมาเลยนะคะ เหลือเฉพาะใบเลี้ยง เพื่อป้องกันโคนต้นล้มแม่มะลิซ้อนก็จะย้ายลงเลย มิฉะนั้นโคนต้นก็จะล้มก็จะทำให้ต้นกล้าผักสลัดบัตเตอร์เฮดเหี่ยวเฉาได้ค่ะ รดน้ำวันละ1ครั้ง แล้วก็นำกระถางไปวางไว้ในร่มสัก5วันค่อยให้ตากแดดเต็มที่นะคะ ดินปรุงปลูกที่ใช้นะคะก็เหมือนเดิมค่ะ ดินร่วน1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้นะคะ ก่อนที่จะใส่ดินปรุงปลูกลงไปนะคะ ในกระถางควรใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถาง เพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำค่ะ จะมีต้นกล้าส่วนที่เหลือก็จะย้ายลงถาดหลุมทั้งหมดเลยนะคะ ก็ใส่ดินพีชมอสลงไปส่วนประกอบของดินพีชมอสนะคะ ก็ดินร่วน1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกจากเศษอาหาร1ส่วน แล้วก็มาร่อนนะคะ มาร่อนเอาส่วนที่ละเอียด แล้วก็ นำมาใส่ลงถาดหลุม แล้วก็จะย้ายต้นกล้าทั้งหมดนี้ลงถาดหลุมเลยค่ะเพราะว่ายังไม่มีความพร้อมทางด้าน ดินปรุงปลูกดินที่ใส่ในกระถาง6นิ้วนะคะ ยังไม่พอก็ลงถาดหลุมก่อนได้เป็นวิธีแก้ปัญหา นำดินเก่าที่อยู่ในกระถางเพาะต้นกล้าใส่ไปด้วย ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ดีซะอีกต้นกล้าจะได้ปรับตัวได้ง่าย เพราะว่าเจอดินเก่าค่ะ ใช้นิ้วลูบๆเฉยๆนะคะ ไม่กด เพราะเดี๋ยวดินจะแน่นเกินไป ก็นำต้นกล้ามาวางนะคะ ใช้ไม้กดลงไปค่ะ กดรากลงไป ถ้ามีตะเกียบใช้ตะเกียบกดก็ได้นะคะ หรือว่าไม้ เสียบลูกชิ้นก็ได้ค่ะ ก็นำต้นกล้าในถาดหลุมไปวางไว้ในร่มก่อนนะคะ ประมาณ 5-7 วันค่อยนำออกตากแดดค่ะ พอครบ 5-7 วันแล้วค่อยออกตากแดดนะคะ ถ้าไม่ให้ออกตากแดดก็จะยืดได้ค่ะ ต้นกล้าจะยืด รดน้ำทุกวันนะคะ วันละ1หรือ2ครั้ง ผ่านไป 15 วันค่ะ เราไปดูกันว่าต้นกล้าจะเป็นยังไง นี่โตมากแล้วนะคะ ใบแท้งอก4ใบนะคะ อันนี้ที่ย้ายลงกระถาง3กระถางครั้งแรกนะคะ ใบจะโตกว่าในถาดหลุมเนื่องจากอาหารจะเยอะกว่า เพราะว่าอยู่ในที่กว้าง เดี๋ยวก็จะย้ายจากถาดหลุมลงกระถาง6นิ้วเช่นกันนะคะ ย้ายลงทุกต้นเลยค่ะ รากของผักสลัดบัตเตอร์เฮดยาวถึงก้น หลุมเลยนะคะ เนี่ย 1 2 3 กระถางนี้นะคะ ลงกระถาง6นิ้วตั้งแต่แรก แล้วส่วนที่เหลือก็ย้ายจากถาดหลุมลงกระถางเพิ่งย้ายลงวันนี้ค่ะ แล้วเราก็ พรวนดินหน่อยนะคะ ตัวที่ย้ายลงถาดหลุมครั้งแรกรู้สึกดินจะแน่นๆ ก็พรวนดินช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่พรวนดินนะคะ ให้ปุ๋ยเดี๋ยวถ้าโตสักประมาณ20กว่าวันนี่ใบก็จะเต็มกระถางแล้วเพราะกระถางเล็กนะคะ ส่วนที่ย้ายลง วันนี้นะคะ เราก็รดน้ำวันละ1ครั้ง แล้วก็ นำไว้ในร่มก่อนสัก7วันนะคะ หลังจากนั้นเราค่อยนำออกตากแดดค่ะ รอให้เขาติดก่อนนะคะ 5-7 วันนั่นแหละค่ะ รดน้ำทุกวันค่ะ การรดน้ำเนี่ย ให้รดช่วงเช้าจะดีนะคะ รดช่วงเช้าพอแดดออกเนี่ยก็จะสังเคราะห์แสงได้ดีค่ะ เพราะผักต้องการแสงนะคะ ในการย่อยสารอาหารไปหล่อเลี้ยงลำต้น โรยขี้เถ้าบางๆค่ะ เพราะว่าขี้เถ้ามีสารซิลิก้าช่วยเร่งในการเจริญเติบโต และช่วยไล่ แมลงศัตรูพืช ออกจาก ผักสลัดบัตเตอร์เฮดได้ค่ะ ใบแหว่งๆเนี่ยนกจิกกินนะคะ นกนี่ชอบผักสลัดบัตเตอร์เฮดกับ green oak มากเลยนะคะ ถ้าเป็น red oak เนี่ยนกไม่เข้าใกล้เลย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันน่าจะอร่อยนะคะ ผักสลัด green oak กับบัตเตอร์เฮดเดี๋ยวต้องหาวิธีป้องกันนกแล้วล่ะค่ะ นำมาหลบมุมบริเวณนี้พอที่จะทำตาข่ายกั้นได้ก็จะโดนแดดประมาณครึ่งวันก็พอได้อยู่นะคะ จริงๆแล้วผักสลัดนี่ชอบแดดเต็มวันแต่ จำเป็นค่ะ ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไง ก็เลยนำตาข่ายโลหะนะคะ เป็นตาข่ายโลหะ ก็มาครอบไว้แล้วด้านบนก็ไม่รู้จะเอาอะไรคุมก็ใช้ เชือกฟางนะคะ สานห่างๆเพื่อให้แดดลงได้เต็มที่ป้องกันนกได้อยู่ค่ะ ผ่านไป 28 วันนะคะ นี่ผักสลัดบัตเตอร์เฮดยกออกมาจากตะข่ายนะคะ เพื่อให้มาถ่ายรูปให้ FC ดูเห็นไหมคะ สวยมากเลย ไอ้ตัวใบแหว่งๆก็ยังแหว่งอยู่นะคะ แล้วใบใหม่ที่แตกออกมาเห็นไหมเริ่มห่อแล้วสวยงามมากเลยค่ะ 28 วัน จริงๆผักสลัดเนี่ยถ้าจะกินอร่อยเต็มวัยเนี่ยก็ 45 วันค่ะ เหลืออีก 17 วัน เดี๋ยวก็จะห่อมากกว่านี้นะคะ วิธีบำรุงและดูแลผักสลัดบัตเตอร์เฮดนะคะ การให้ปุ๋ยก็ให้ปุ๋ย หมักจากเศษอาหารหรือว่าปุ๋ยคอกหมักก็ได้นะคะ ให้ครั้งละ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่ากระถางแค่ 6 นิ้วเองนะคะ 2 สัปดาห์ต่อครั้ง หากมีแมลงรบกวนก็รดด้วยน้ำหมักไล่แมลงสมุนไพรนะคะ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตรค่ะ รดพ่นไล่จนกว่าแมลงจะหนี อายุการเก็บกินก็ 45 วัน และบำรุงด้วยน้ำหมักปลานะคะ 7 วันต่อ 1 ครั้ง อัตราส่วนการใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตร รดราดทางดินหรือว่าฉีดพ่นทางใบก็ได้ นอกจากนี้ก็เร่งการเจริญเติบโตด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยเร่งการเจริญเติบโตช่วยทำให้รากและลำต้นของสลัดบัตเตอร์เฮดนี้แข็งแรง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยย่อยปุ๋ยในดิน ให้ ผักสลัด ดูดซึมไปใช้ได้อย่างง่ายดายค่ะ และก่อนที่จะตัดผักสลัดไปกินนะคะ ควรบำรุงด้วย ฮอร์โมนนมสดจะทำให้ผักสลัดกรอบอร่อย น่ารับประทานค่ะ ฮอร์โมนนมสดนี้ก็ รด ก่อนเก็บกินประมาณ3วันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยเก็บกินจะทำให้ผักนี้อร่อยมากกรอบนะคะ ฮอร์โมนนมสดอัตราส่วนการใช้รดราดทางดินและฉีดพ่นทางใบนะคะ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ5 ลิตรค่ะ วันนี้นะคะ FC ก็คงได้ทราบวิธีการปลูกผักสลัดบัตเตอร์เฮดทุกขั้นตอนแล้วนะคะ ก่อนจากกันนะคะ แม่มะลิซ้อนก็ฝากสินค้าร้านแม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ ใต้ลิงก์ YouTube นี้นะคะ หากสนใจ ติดต่อสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการปลูกผักในกระถางปลูกผักพื้นที่น้อยนะคะ ก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างเลยนะคะ หรือว่าจะโทรติดต่อมาที่แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ เบอร์โทร 093-894-3601 ค่ะ พร้อมให้คำปรึกษานะคะสำหรับวันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ